สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะ กับง่ายจังอร่อยจริง มื้อนี้สิพามาเข้าครัวจ้า เฮ็ดอาหารอีสานแซ่บๆ บ้านเฮา แจ่วเบาะ แจ่วหนังเค็มค่ะ นี่กำลังต้มหนังเค็ม อันนี้หนังเค็มต้มอยู่ อันนี้ก็คั่วเครื่องตำนะจ๊ะ ก็มีหมากพริกสด มีหอมแดง กระเทียม แล้วก็มะเขือ มีแค่นี้เองจ้ะ นี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุง ก็มีมะนาวจ้ะ ผักชีไทย น้ำปลาร้า ปลาร้าแบบขวดค่ะ อันนี้ผงชูรส อันนี้น้ำปลา นี่ อันนี้นางเอกที่ขาดบ่ได้เลยจ้ะ แทน ปลาแดกตอนจีกแซ่บๆ มันยังแซ่บ จ้ำข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ค่ะ เครื่องปรุง เดี๋ยวถ้าคั่วพริก คั่วเครื่องตำแล้ว เฮาจั่งมาตำกันเนาะจ้า ตำเครื่องกัน นี่เครื่องที่พริก กระเทียม หอมแดง แล้วก็มะเขือที่คั่วไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาตำ ทีนี้ก็มาใส่เครื่องปรุงกันจ้ะ ก็จะมีผงชูรส เพื่อความนัว โอ้ย น้ำปลาร้า ใส่แบบขวดสำเร็จค่ะ ยี่ห้อนี้ก็แซ่บนะ ยี่ห้อพันท้ายค่ะ แซ่บคือกัน ตำบักหุ่งก็แซ่บ แล้วก็มะนาว ไผมักเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหลายก็ตามใจชอบเลยจ้ะ อันนี้มักเปรี้ยว ใส่ ก็ตามด้วยตอนปลาแดกนางเอกของงาน นี่ ใส่ลงไปเลย แล้วก็นี่จ้า หนังเค็ม ต้มแล้วนุ่มๆ ต้มมันเปื่อยๆ ค่ะ นี่ แล้วก็ตามด้วยต้นหอม ผักชีจ้ะ เว้าผิด <laughs> ผักชีไทยเฮา หอมๆ น้ำลายสอ จ้ำข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ จีกต่อนปลาแดกพร้อม อาหารอีสานบ้านเฮา ชิมดีกว่า แซ่บแซ่บแซ่บ ขอเติมน้ำปลานิดนึงจ้ะ รสชาติมักแบบใดกะเพิ่มเติมได้เองเลย ขอมะนาวอีกหน่อย มักส้มๆ โอเคแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ เสร็จแล้วจ้า แจ่วหนังเค็ม เมนูอีสานบ้านเฮาแซ่บๆ กินง่ายๆ แบบว่าง่ายจังอร่อยจริงค่ะ แซ่บอีหลี ลองเบิ่งเด้อจ้า หลายๆ คนก็คงจะมักจ้ะ เมนูกินแบบนี้ กินกับข้าวเหนียว ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอไปจ้ำข้าวเหนียวก่อน เห็นแล้วน้ำลายสอ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ